ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง รายการฟันนี่คลิปอารมณ์ดีที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์จิตสำนึกความเป็นพลเมืองให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่และผู้ชมทั่วไปด้วยสาระและความสนุกสนานครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นต่อมสำนึกดี สร้างสรรค์สังคมดีๆ ให้น่าอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
และสำหรับในวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปสำรวจพฤติกรรมที่ทำให้หลายคนถึงขั้นเสียเงินเสียอารมณ์เสียศรัทธาไปพร้อมๆกันเลยครับ
ใช่ค่ะ วันนี้จะขอเปิดประเด็นที่เราจำเป็นจะต้องมีความซื่อสัตย์กันให้มากๆเลยค่ะ กับเรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนเจอกันประจำนั่นก็คือโกงบิลค่ะ ไปกินอาหารไปใช้บริการพอบิลมาเนี่ยโดนฟันหัวแบะเลยค่ะพี่ปอน
เอ้านี่สรุปเปิดร้านอาหารหรือว่าเปิดร้านเชือดครับ
ก็นั่นนะสิคะ งั้นวันนี้เนี่ยเราจะพาไปดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าร้านอาหารเหลี่ยมจัดโกงบิลลูกค้า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปร่วมกันสร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมืองไปด้วยกันกับฟันนี่คลิปตอน
อาหารดีราคามิตรไปดูเลยค่ะ
ไปครับ
อืมคิดตังค์ด้วยจ้ะ
จ้า จุกตึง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 ตะตะเปราะเปราะตึง
โอ้ยคิดเงินเร็วๆฉันจะรีบกลับ
อารมณ์ดีไงป้า
ใช่เร็ว
โอเคทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย บาทครับป้า
ป้ากินข้าวนะไม่ได้กินหญ้าสั่งกลับแค่สามอย่างเนี่ยมันจะพันสองไปได้ไงเอาเมนูมาดู
เรื่องเยอะอีกแล้ว
นี่เปรนู
ไอ้นี่แปดสิบไอ้นี่แปดสิบไอ้นี่หกสิบข้าวสิบบาทน้ำสิบบาทมันเพิ่งจะสองร้อยสี่สิบคิดยังไงพันสอง
อ้าวเฮียเขาถนัดคิดเร็วเขาไม่ได้ถนัดคิดถูก
เฮ้ย สองร้อยสี่สิบ เอาไป
อ้าว เออเดี๋ยวเดี๋ยวป้า
อะไร
งั้นขอติ๊บก็ยังดี
ไอ้คนต่อมสำนึกอักเสบอย่างพวกแกไม่มีติ๊บมีแต่
โอ้ยผมเสียตรงมาได้อย่างนี้
เมืองไทยมีปัญหาก็เพราะพวกต่อมสำนึกอักเสบอย่างพวกแกนี่แหละ เล็กจะเดิน
โกงนะเนี่ยโกงนะเนี่ยโกงนะเนี่ยตะกี้ใช้กำลังเลยในสองสองกระทงเลยแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจเลย
อย่าอย่าเลยอย่าแจ้งอย่าแจ้งเดี๋ยวผมโดนเลยด้วย
ทำไม ทำไม เออลืมอ่ะ
โดนร่วมเลยใบก็ไม่มีนี่
เออแอบมาทำงานลืมไป
อืมเฮีย เอาไงนะทีเนี้ยเฮียป้ารู้ทันแล้วอ่ะ
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวก็มีลูกค้าโง่ๆหลงเข้ามาเป็นเหยื่อที่ร้านเราอีกแน่
โรแม่ปลอดภัยไหมนี่ฮะ
แม่
แม่
โอ้โหโทรข้ามประเทศมันแพง
เอาเฮียจะโทรถามแม่จะปลอดภัยหรือเปล่า
โอ้โหทีเป็นร้อย
โอ้เฮียดิ
ที่อย่างนี้แอบโทรอีกนะ
นกเฮียเฮียเฮีย เฮีย โอ้ย
ตรงรุ่นเลยว่ะ
โอ้ยเฮียสวยสวยเอาเดี๋ยวมาเอา welcome drink เลยเฮีย
ขอเมนูหน่อยค่ะ
โอ้ย
เฮียก่อนดิ
นี่จ้ะ
นี่ครับ
มีเมนูไหนแนะนำไหมคะ
มี มีเมนูหมูทอดจ้ะแต่เป็นทอดสะพานรักนะ
รีสุดยอด
หรือจะเป็นเมนูเนื้อคู่แดดเดียว
อุ้ย
ตกลงมีเมนูแนะนำไหมคะเนี่ย
โอ้ยไม่แนะนำเมนูครับแต่แนะนำเจ้าของร้าน
อุ้ยจุ๊บครุยจุ๊บครุย
งั้นขอตัวค่ะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นสิจ๊ะแนะนำแนะนำสโลแกนก่อน
ปัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอแนะนำสโลแกนของร้านเรานี่ร้านเราได้กินเจ็ดคำสวดอภิธรรมเจ็ดคืน มากรุณาสั่งเสียก่อนสั่งซื้อ
เออ
ใช่
ไม่ตายสิ
เฮ้
อร่อยแล้วเราอร่อยเอาเอาเอางี้ครับลุกเลยลุกเลยพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเนี่ย
อร่อยอร่อย ไอ้ไตรภาษาบ้านผมมันแปลว่าดี
เอางี้ร้านวันนี้นะเมนูเด็ดร้านเราเนี่ยนะ ปลาหมึกซาซิมิเป็นๆเลยผมแล่หลังร้านเลยเป็นเป็นเกรด เอ อย่างดีเลยฮะเพราะว่าร้านเราเนี่ยฮะได้รางวัลมิชลิน
ฮะ
หกปีซ้อนเลยเนี่ย
เฮียเฮียสงสัยมานานแล้วมิชลินนี่อร่อยอ่ะ
เปล่ามันเหนียว อ้าวมันเป็นยางไง
อ๋อหรือยังเอาเฮียไม่เปิดร้านยัง
อ่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุยจะขายของ
แค่ขอโทษขอโทษ
ใจไหมจ๊ะ
แล้ว ปลาหมึกของคุณนี่เกรดเอไหมคะ
เอ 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 บวกดีกว่าครับ
ใช่
เอาไหมจ๊ะ
เอามาหนึ่งก็ได้ค่ะ
ได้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 เอาไป ทั้งหมด ห้าพัน บาทครับ
ฮะ ห้าพันบาท ทำไมปลาหมึกของคุณมันแพงขนาดเนี้ย แถมราคาก็ไม่ได้ติดบอกไว้อีกอะ
มันเป็นปลาหมึกตามฤดูกาลคุณและปลาหมึกเนี่ยมันแข็งแรงมากเลยนะมันว่ายทวนน้ำไม่พอนะทวนน้ำลึกด้วยนะฮะหนึ่งปีเนี่ยเจอได้แค่สิบตัวเอง
นี่นะครับผมจะบอกให้เจ๊หนึ่งกิโลห้าพันบาทถูกแล้วนะครับ
อืม
งั้นเอางี้ ถ้าปลาหมึกของพวกคุณเนี่ย มันหนักถึงหนึ่งกิโลอย่างที่พวกคุณอ้างนะ ฉันยอมจ่ายห้าพันบาท
โอ้ยเช็ดคิ้วไปนิดนึงนะเฮียเมื่อกี้
พูดเองนะ
อืม
อืม
อืมโลกว่าด้วยซ้ำ <laughs> ตัง
จ่ายเลย
เดี๋ยว คุณบอกว่าปลาหมึกของคุณเนี่ย มันสดสด งั้น กินให้ดูหน่อย ถ้ากินได้เนี่ย ฉันจ่ายให้เพิ่มเลยอีกสองเท่า
<laughs> พูดเองนะ
วาย
แน่นอน
เฉียวคิ้วเฮียโชว์ฮะ
อืม
หาทำอะไรเพื่อลูกน้องบ้างไงเนี่ย
เอ๊ะ หักตังค์นะ
ฮะ
อืม
หาตัง
หักตังค์
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
<laughs> สองเท่านะ
แน่นอน
<laughs> เป็นไงปลาหมึกของเราโซสดกัดดังกรอบเด้งสู้ฟันเอาตังค์มา
ไม่ได้แรงทูฟันนี่มันแรงฟาดฟันให้หักเลยเฮีย ไหนคืนมาเลยนี่
โอ้โห นี่มันตะกั่วเอาไว้ถ่วงน้ำหนักชัดๆเลยเนี่ยทุกคนค่ะมานี่เลยค่ะมาประจานร้านพวกนี้เลยค่ะนี่ค่ะเจ้าของร้านลูกจ้างถ่ายไปเลยค่ะ
ถ่ายอย่าถ่ายอย่าเพิ่งถ่ายตรงนี้ผมรออยู่เดี๋ยวไม่รอ
โอ้ยจะมาห่วงหรอในตรงนี้
โอ้น่าเกลียดมากขี้โกงมากเลยทุกคนหืมอีพวกต่อมสำนึกอักเสบ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง นิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ไม่มีใครอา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 เอา ไม่มีใครเอา
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
โอ้โห บอกเลยว่าครับ ร้านนี้เนี่ยเจ้าของร้านหน้ามึนมากเลยนะครับในคลิปนะฮาแต่ผมบอกเลยว่าเรื่องจริงเนี่ยไม่ฮาแน่ถ้าเจอมนุษย์พันธุ์นี้ครับ
จริงค่ะพันธุ์พิเศษพันธุ์ขี้โกงพันธุ์นี้เนี่ยต้องไม่มีที่ยืนในสังคมเลยค่ะ
พี่คะหนูเคยเจอร้านที่โกงบิลแบบนี้ค่ะพอทวงเขาไปเขาก็จะทำเสียงดังเหมือนตั้งใจทำให้เราอายอะค่ะแบบนี้มีวิธีแก้ไงได้บ้างคะ
อย่าอายครับเคลียร์บิลให้ถูกต้องครับเพราะว่าเราเป็นฝ่ายถูกเอาเปรียบนะครับถ้าชัดเจนว่าโดนโกงนะครับก็ให้ถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานหรือไม่ก็โทรสายด่วนที่หนึ่งหนึ่งหกหกสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคได้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยก็มีหลายจังหวัดที่มีศูนย์ดำรงธรรมหรือว่าร้องเรียนผ่านทางออนไลน์ได้เลยค่ะ อย่าปล่อยให้ร้านขี้โกงเนี่ยลอยนวลเด็ดขาดค่ะเราจะต้องไม่ยอมให้เรื่องโกงเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวก็ชินค่ะ
แล้วเพื่อนๆกับคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงผมว่าเราไปฟังกันดีกว่าครับ
ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
เอาเปรียบผู้บริโภคเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสังคมครับถ้าในความคิดของผมผมจะดูรีวิวร้านอาหารก่อนที่จะไปครับว่าอันนั้นสมเหตุสมผลสมราคาหรือเปล่า
เคยพาเพื่อนไปเลี้ยงอาหารแต่พอเช็คบิลมาเนี่ยมัวมากเขียนรายการอาหารที่ไม่ได้สั่งเนี่ยหลายรายการเลยจะฉวยโอกาสตรงเนี้ยโกงเราแต่ว่าพอดีผมอะเช็คไงก็เลยรอดกลับมาครับ
ร้านพวกนี้นะครับทำร้ายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยถ้าโกงแบบนี้ฟันหัวลูกค้าแบบนี้ใครจะอยากมา
ต้องบอกเลยนะครับว่าประเทศของเราเนี่ยไม่มีคนประเภทไหนที่น่ากลัวไปกว่าคนโกงแล้วก็คนไม่ซื่อสัตย์นะครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะคนเก่งในประเทศของเราเนี่ยเยอะมากไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยค่ะแต่ว่าคนโกงเนี่ยก็เยอะมากไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันค่ะพี่ปอน
ไม่เป็นไรครับจี้เรายังมีหวังครับคนดีคนซื่อสัตย์ยังมีอีกเยอะคนรุ่นใหม่อย่างเราต้องซื่อสัตย์แล้วก็ช่วยกันส่งเสริมให้คนดีคนซื่อสัตย์ได้ปกครองบ้านเมืองนั่นเองครับ
จริงค่ะพี่ปอนแล้วพี่ปอนรู้ไหมคะว่าปีที่แล้วเนี่ยมีการร้องเรียนพฤติกรรมร้านค้าโกงแบบนี้กว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน รายจากทั่วประเทศมูลค่าความเสียหายเนี่ยหลายสิบล้านบาทเลยค่ะพี่ปอน ฟังแล้วก็คือเศร้ามาก
ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยต้องไม่โกงนะครับ
การที่ร้านอาหารโกงราคาอาหารเกินจริงแก่นักท่องเที่ยวนั้น ขาดจิตสำนึกพลเมืองในข้อใด ความมีเหตุผล ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ
ตอบที่โดนใจ สิบ ท่านแรก จะได้รับตุ๊กตาน้องซน กระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้า
ภายในวันที่ เก้า สิงหาคม ถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความสนุกสนานไปกับข้อคิดดีๆ แล้วพบกันใหม่วันเสาร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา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 